สบายดีมื่อทุกคนมืน่อนี้ตอนเศร้าอยู่นครหลวงแยงจันทร์ตอนนห้องมองไปในยๆอ,อากาศมือน,นี้เป็นเป็กๆหมอกลงทั่วเลยได้๋สวสิาพาไปเบ่งให้หน้าเด้อนี่สิพผาไปเบ่งให้หน้านี่มันเลิอมอันนั้นนะนะตอนเศร้าแห้งอันนาตึบกว่านี้ นี่เวลาโฮโมงสิบปลายนาทีนี่แหละสิบเท่าไหร่บูนี่ว้าวบึงแล้วคือจริงอัน แน่มนบเห็นภัยเลยนะเห็นแต่หมอกเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่ขา่าวนาหนาวตีเบาหรือจังไงเนี่ยในบ้านได้ยห่นแต่ว่ามันบเห็นลังคาเพราะว่ามันหมอกลงเนี่ยเบ่ Hòn theo Mình nhìn xem nó chiếu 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 Đó cái khẩu tấm loạn thỏ Ngàm นี่ยเอยตื่นแต่เช้าปกติคอยกระตื่นเก้าโมงแล้วแปดโมงละมือนมีปรากฏการพีผิดแปลกเนี่ยทางคนทางอากาศมันก็เลยเหตุให้บรรยากาศท้องนาเป็นแบบนี้ท้องฝากมีปกคลุมไปด้วยให้มอกอ็นบอ้านบอีมีน้าเขา ก็แม่น้าเขาฮเราหน้าเขา,าเขา,เาตัวอิ่นให้มันมวนเลยสิเส้นทางจีไก่ออกไปไก่ออกไปพ้เฮือนคนก็แนมเห็นมันนี่แนมเห็นแบบเห็นกับตาจังหัวงามขนาดเลยเนี่ยหมอกมันปกคุมไป บรรยากาศงามายเห็นบ่นี่ภาพไปท้งนั้น งาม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 แต่ว่ามันเริ่มสิจ้างจ้างเพราะเริ่มเริ่มชิแนมเห็นไกลๆเล,ละเด้เห็นบ่นี่เป็นปรากฏการณ์ที่แบบว่าอุ้ย มาจับอันหนึ่งหมอกให้มันปีกมืองามไลางามไลมันมีนม้ำเลยอยู่นี่เดิเริ่มแจ้งละเริ่มแดดจะออกละ ngàm bó để nhìn xem nọc chéo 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 còn cái chân sần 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 này đó พักอันนี้พักหยาญยุยบโบแมนเนาะนี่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 ค่อยเซเบิงตองมันแล้ไม่ชิยุบยุบนั่นเห็นบอกนั่นบรรยากาศดีคักเน่เดิมแดดจะออกแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจะ้ะมอน,น้พามาเละมอน,น้พามาเละ